ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม .ห้า นะคะ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของลำดับเลขคณิตเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูขอทวนสูตรของเขาก่อนนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะเรียนเราเรียนเรื่องนี้แล้วเราขึ้นสูตรแล้วถูกไหมลูก ดังนั้นเราก็จะต้องใช้สูตรนะคะ สูตรของเขาก็คือ เอ เอ็น นะคะ พจน์ที่ n เท่ากับ เอ หนึ่ง ไปบวกกับ n ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณ d โอเคเนาะ นี่คือสูตรของลำดับเลขคณิตนะคะ พยายามจำให้ได้เนาะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เราไปดูตัวอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ครูพานักเรียนทำแบบที่เขากำหนด เอ หนึ่ง มาให้ กำหนด d มาให้ ถูกไหม แต่คราวนี้นะคะ เขากำหนดตัวอื่นมาให้นะคะ อย่างเช่นข้อตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่านะคะ ให้เราหาพจน์ที่สามนะคะ ให้หาพจน์ที่สามของลำดับเลขคณิต โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ที่มีแสดงว่าเขากำหนดมาให้ เขากำหนด a ที่ห้ากับ a ที่สิบมาให้นะคะ โอเคเนาะ เขากำหนดพจน์ที่ห้ากับกำหนดพจน์ที่สิบมาให้นะคะ ดังนั้นตามจริงแล้วนักเรียนเอาเอาสูตรมาเขียนก่อน เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ สูตรของเราก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณกับ d นะคะ พยายามเขียนบ่อยๆ เนาะ เดี๋ยวเราจำได้เอง แล้วทีนี้นักเรียนมาดูว่าเราจะหาพจน์ที่สามได้ยังไงนะคะ ค่า n รู้ไหม ค่า n รู้ ถูกปะคะ เอ หนึ่ง รู้ปะ ไม่รู้ d รู้ไหม ไม่รู้ คราวนี้นักเรียนสิ่งที่เราไม่รู้มันมีค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือ เอ เอ็น ก็ไม่รู้ เอ หนึ่ง ก็ไม่รู้ d ก็ไม่รู้ รู้ค่าเดียวคือค่า n นะคะ ดังนั้นมันจะต้องมันมีสามอย่างหรือสามตัวแปรที่เราไม่ทราบนะคะ ดังนั้นมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือแน่นอนสิ่งที่เขาให้มามีประโยชน์นะคะ เราจะมาหา เอ หนึ่ง กับ d อ่ะจากสิ่งที่เขาให้มาก็คือพจน์ที่ห้ากับพจน์ที่สิบ โอเคนะคะ วิธีการก็คืออ่ะทีละตัวนะลูก เอาพจน์ที่ห้ามาก่อนนะคะ พจน์ที่ห้า a ที่ห้ามีค่ายังไงคะ พจน์ที่ห้าแสดงว่า เอ ห้า มีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ด นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ นี่นะ ได้ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n n รู้แล้วนะ n ดูยังไงนะคะ n ก็คือดูตรงห้อยนี้ ปกติเป็น เอ เอ็น ถูกปะ แต่ทีนี้เป็นพจน์ที่ห้า ดังนั้น n ของเราคือห้าค่ะ ลบหนึ่ง แล้วก็ d d ยังไม่ทราบก็ติดไว้ อันไหนยังไม่ทราบติดไว้นะคะ เสร็จแล้วหาค่ากันค่ะ ก็จะได้ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง ไปบวกกับห้าลบหนึ่ง ได้ สี่ d ค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกปะ ทำไมถึงไม่ได้ เอ หนึ่ง บวกกับ สี่ ดี ได้ปะ ไม่ได้นะคะ บวกกันไม่ได้ โอเคเนาะ ในเมื่อมันไม่ได้นะคะ ครูจะให้คนนี้เป็นสมการที่หนึ่ง จบนะคะ จบสำหรับพจน์นี้เนาะ ทีนี้มาดูพจน์ต่อไปที่เขากำหนดให้นะคะ ก็คือพจน์ที่สิบ เหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ พจน์ที่สิบนะคะ แทนค่าสูตรเลย พจน์ที่สิบมีค่าเท่ากับ หกสิบสอง เอ เอ็น คือ หกสิบสอง เอ หนึ่ง ไม่ทราบ n ทราบแล้ว n ก็คือสิบนะคะ ก็จะเป็น สิบลบหนึ่ง นะคะ ถ้าชินแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องเขียน สิบลบหนึ่ง เนาะ ก็ลบในใจได้เลยก็จะเป็น เก้า นะคะ ดังนั้นจะได้ หกสิบสอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี นะคะ เหมือนเดิม เอ หนึ่ง กับ เก้า ดี มันบวกกันไม่ได้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ ก็ให้เป็นสมการที่สอง เหมือนที่ครูบอกค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่เขาให้มา มันมีประโยชน์ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้นิดนึง นะคะ สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนักเรียน เราเรียนมห้า เอ้ย มสาม มาแล้วเนาะ ดังนั้นเราเอามาทำอะไรกันคะ สมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง ลองดูเนาะ อ่ะ เอาสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่ง โอเคนะ อ่ะ จะได้ว่าไง ตัวนี้นะ ตัวนี้ตั้ง หกสิบสอง ลบยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ อ่ะ หกสอง ยี่สิบเจ็ด ได้ห้า ถูกปะ ได้สาม อ่ะ ได้สามห้าค่ะ เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง ลบกันนักเรียนหมดถูกปะ ทันเนาะ หมดนะ หมด เสร็จแล้ว อ้าว ผิดบรรทัด ผิดบรรทัด งงนะคะ อ่ะ เนาะ ต้องดูอันนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ สี่ ดี กับ เก้า ดี มันสามารถลบกันได้ถูกไหมลูก เราเอาตัวที่สองตั้งดังนั้น เอา เก้า ดี ตั้งลบด้วย สี่ ดี ก็จะได้ ห้า ดี ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือค่า d ถูกปะ ดังนั้น ห้า คูณอยู่ก็ย้ายไปหารค่ะ ดังนั้นค่า d ของเราคือเท่าไหร่คะ สามสิบห้า หารห้า ก็คือ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ค่า d ก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ ค่า d คือ เจ็ด เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ยังไม่จบเพราะว่า หนึ่ง นะเรียน เราเพิ่งได้ค่า d เองนะคะ โอเคเนาะ n เรารู้แล้ว n เรารู้แล้ว ทีนี้เหลือ a หนึ่ง ทีนี้ยังไม่ทราบ a หนึ่ง ทำยังไงคะ เราก็แค่แทนค่าค่ะเนาะ อาจจะหลายกระบวนการนิดนึงนะคะ แทนค่า d ลงในสมการที่หนึ่งก็คืออันนี้นะคะ อ่ะ ซ้ำสัญลักษณ์ไว้ก็ได้ แทนค่าลงไปเลยนะคะ หรือแทน แทนค่าสมการที่สองก็ได้ แล้วแต่เราถนัดอันไหนนะคะ โอเคเนาะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ a หนึ่ง ยังไม่ทราบ บวกกับ สี่ d เราทราบแล้ว d คือ เจ็ด นะคะ สี่ คูณอยู่กับ เจ็ด ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ a หนึ่ง บวก เจ็ด คูณ สี่ ได้ ยี่สิบแปด นะคะ เสร็จแล้ว ยี่สิบแปด ย้ายไปทำอะไรคะ ย้ายเป็นลบถูกปะ ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับ a หนึ่ง ดังนั้น a ที่หนึ่งของเราก็คือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย ติดลบหนึ่ง ถูกไหมคะ เพราะว่า ยี่สิบแปด มันบวกอยู่นะ ต้องย้ายไปเป็นลบ ดังนั้น เอ หนึ่ง ของเราก็ได้แล้วนะคะ ก็คือ ลบหนึ่ง โอเคเนาะ ทีนี้เรามีครบแล้วนะ D มีแล้ว เอ หนึ่ง มีแล้ว N มีแล้ว ได้ครบแล้ว ทีนี้เรามาหาพจน์ที่สามกัน นักเรียนเราเพิ่งได้หาพจน์ที่สามนะคะ โอเคนะ พจน์ที่สามของเราก็จะเป็น เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง แทนค่าจากสูตรนี้เลย เอ หนึ่ง คือลบหนึ่งค่ะ บวก n n ของเราคือสาม ลบหนึ่ง คูณกับ d d คือเจ็ด โอเคเนาะ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับลบหนึ่ง บวกกับสองคูณเจ็ดนะคะ สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ ไปบวกกับลบหนึ่งนะคะ ดังนั้น a ที่สามของเราคือเท่าไหร่ลูก ลบหนึ่งบวกสิบสี่นะคะ ติดหนี้หนึ่งบาท มีเงินสิบสี่บาท ดังนั้นก็เหลือสิบสามนะคะ ดังนั้นพจน์ที่สามของเราก็คือสิบสามนั่นเอง อยู่นี่เนาะนะคะ เดี๋ยวพยายามให้มันจบในหน้าเดียวเรียนจะได้ดูออก แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวไปหน้าถัดไป โอเคนะคะ อ่ะ เผื่อยังไม่ได้เนาะ ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลองทำแบบฝึก โอเคนะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ คล้ายๆกันค่ะ แต่คราวนี้พจน์ที่สามสิบสอง เห็นแล้วเรียนเห็นไหม ลักษณะโจทย์เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งคำใบ้มันมีแค่ เอ เก้า กับ เอ สิบสาม นะคะ ดังนั้นเราก็ทีละอันเหมือนเดิมนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณกับ d นะคะ เราใช้อันที่เขาให้มาให้มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นให้อะไรมา a ที่เก้านะคะ a ที่เก้ามีค่าเท่ากับหก ดังนั้น เอ เอ็น ของเราคือหก เท่ากับ เอ หนึ่ง ยังไม่ทราบ บวก n n ของเราคือเก้าค่ะ เก้าลบหนึ่ง คูณกับ d ก็จะได้หกเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกแปด คูณ d แบบนี้นะคะ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปใช้ตัวนี้ที่เขาให้มานะคะ a ที่สิบสาม a ที่สิบสาม n ก็ต้องเป็นสิบสามนะคะ แล้ว a สิบสาม เนี่ย พจน์ที่สิบสาม มีค่าเท่ากับสามสิบแปด พจน์ที่เท่านั้นก็คือ เอ เอ็น นะคะ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง n คือสิบสาม สิบสาม ลบหนึ่ง คูณกับ d นะคะ ดังนั้น สามสิบแปด เท่ากับ เอ หนึ่ง ยังไม่ทราบ สิบสาม ลบหนึ่ง ได้ สิบสอง d ค่ะ จบ แล้วมันทำอะไรไม่ได้ ถูกไหม คำว่าทำอะไรไม่ได้ก็คือ a บวกกับ สิบสอง d ได้ไหม อันนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องค้างไว้แบบนั้น แล้วทำให้มันเป็นเช่นนี้นะคะ เทียบสมการที่หนึ่งแล้วทำสมการที่สอง เสร็จแล้วเรียนก็ดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอานี้แล้วกัน ว่าเราจะเอาสมการไหนมาบวกมาลบมาคูณมาหารกันนะคะ เพื่อกำจัดตัวใดตัวหนึ่งนะเรียนเนาะ เนี่ยเล็งไว้เลยเราจะกำจัด เอ หนึ่ง มันมี เอ หนึ่ง เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราลบกันมันก็จะหายไปนะคะ แล้วก็มาดูว่า อ๋อ พจน์ที่เนี่ยสมการที่สองเลขเยอะกว่า ดังนั้นนะคะ เอาสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ โอเคเนาะ เอาอันนี้ลบกันก่อน สามสิบแปดลบหกได้ สามสอง โอเคเนาะ เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง ลบกันหมดนะคะ เหมือนกันก็หมดเนาะ สิบสอง ดี ลบ แปด ดี ได้ สี่ ดี นะคะ อยากได้ค่า d ค่ะ ย้ายเลขสี่ไป เลขสี่คูณอยู่ย้ายไปหาร ก็จะเป็น สามสิบสอง หารด้วยสี่นะคะ ก็คือค่า d ดังนั้นค่า d ของเราคือ แปด โอเคนะ อ่ะ ได้ค่า d แล้ว ต่อไปหาค่า เอ หนึ่ง ต่อนะคะ นี่คืออาจจะหลายกรรมวิธีนิดนึงนะคะ ทีนี้หาหาค่า เอ หนึ่ง คือเราแทนค่าตัวที่เราทราบแล้วก็คือแทนค่า d แทนค่า d ลงในสมการไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ สมการที่หนึ่งละกันอันแรก เลขน้อย d นะคะ ก็เท่ากับ หก เอ หนึ่ง ไม่ไม่ทราบติดไว้ก่อน บวก แปด d d เราทราบแล้วถูกไหมก็คือ แปด นั่นเองนะคะ หก เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ แปด แปด ได้เท่าไหร่ลูก หกสิบสี่ นะคะ อ่า บวกอยู่เราก็ต้องย้ายไปลบใช่ไหมคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง ดังนั้น เอ หนึ่ง ของเรามีค่าเท่าไหร่คะ ลบหกสิบ อ่า หก ลบหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้นต้องติดลบแน่นอนค่ะ ติดลบห้าสิบแปด โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เราได้ครบแล้วนะคะ ทั้ง เอ หนึ่ง แล้วก็ D เนาะ เสร็จแล้วเราสามารถใช้สูตรนี้เพื่อหาพจน์ที่ สามสิบสอง ตามโจทย์ได้แล้วนะคะ ดังนั้น A ที่ สามสิบสอง ก็แทนค่าเลย เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เราทราบแล้วคือลบห้าสิบแปด บวก n n คือ สามสิบสอง ลบหนึ่ง d คือ แปด นะคะ ดังนั้นพจน์ที่ สามสิบสอง เท่ากับลบห้าสิบแปด บวกกับ อ่า สามสิบสอง ลบออกหนึ่ง ได้ สามสิบเอ็ด ค่ะ คูณอยู่กับ แปด ดังนั้น A ที่ สามสิบสอง เนาะ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ก็จะได้ลบ อ่า ลบแปด ลบห้าแปด นะคะ ไปบวกกับ สองร้อยสี่สิบแปด โอเคเนาะ เดี๋ยวมาต่อตรงนี้แล้วกัน ไม่พอ ลบห้าสิบแปด บวก สองร้อยสี่สิบแปด นะคะ ได้ ได้เท่าไหร่ สองสี่แปด ลบกับ ห้าแปด มันไม่ได้ติดลบอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวมากมันเป็นเต็มบวกนะคะ ได้ศูนย์ อันนี้ไม่ได้ยืมมาเป็น สิบสี่ สิบสี่ เอาออก ห้า ได้เก้า นะคะ อันนี้ยืมไปหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะ ดังนั้นได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ พจน์ที่ สามสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โอเคเนาะ นะคะ ตัวอย่างไปแล้ว สอง ข้อนะคะ ถ้านักเรียนเจอโจทย์ลักษณะนี้นะคะ ในลักษณะที่เขาไม่ได้ให้ เอ หนึ่ง หรือให้ D มา แล้วให้ใบ้เป็นแบบพจน์ที่ไกลๆ หรือพจน์อื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวมาให้ ให้เรียนทำวิธีนี้นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองทำดูนะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน หรือว่าคนที่เรียนในห้องก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ นะคะ โอเคเนาะ ลองทำดูนะคะ โจทย์ตามข้อนี้เลยนะคะ ให้หาพจน์ที่เก้านะคะ ของลำดับเลขคณิตที่มีอ่ะใบมาให้คือ a ที่สี่เท่ากับสามกับ a ที่สิบสองเท่ากับลบยี่สิบเอ็ดนะคะ ทำเหมือนที่ครูพาทำตะกี้เลย โอเคเนาะนะคะ แล้วก็ส่งในคลาสรูมเหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ